สวัสดีครับ อยู่กับ ADBIG เจนณรงค์อิลุนนะครับ ช่วงนี้กระแสของ CPU Intel Gen 12 มาแรงมากไม่แพ้กับกระแสของ AMD เหมือนกันนะครับ ที่ก็จะมี CPU เปิดตัวใหม่มาใช่ไหมล่ะ แต่สิ่งหนึ่งนะครับที่ควบคู่กับ CPU ตัวแรง และต้องมีและขาดไม่ได้เลย นั่นก็คือชุดระบายความร้อน การระบายความร้อนอย่าง cooling นี่จำเป็นมากใน CPU สมัยใหม่นะครับ ต้องบอกว่าอุปกรณ์ไฟฟ้าทุกชนิดเนี่ยที่กินไฟฟ้านะ มันจะเปล่งความร้อนออกมาเช่นกันกับตัว processor ยิ่งแรงยิ่งร้อนนะครับ ซึ่งตัวนี้จะสามารถดับร้อนได้อย่างสบายๆ กับ Cooling นะครับจากตัว ENERMAX ในรุ่น ETS F40 FS นะครับ เป็นตัว Cooling ในรูปแบบ Tower นะฮะ คนที่ไม่อยากจะดูแลชุดระบายความร้อนด้วยน้ำทั้งระบบปิดทั้งระบบเปิด ตัวนี้คือใช้ยาวๆ ไม่ต้องดูแลอะไรมากมายนักนะครับ แต่ก็เปรียบเทียบกับชุดน้ำในลักษณะ 1 ตอน 2 ตอนในตัวราคาที่ช่วง 2,000 เลยนะ แต่ตัวเขาราคาแค่ 1,490 บาทเองนะครับสำหรับเจ้านี้ก็เป็นชุด cooling ตัวใหม่นะครับที่มาพร้อมกับมาตรฐานนะฮะมาตรฐานของไฟนะที่เป็น ARGB ด้วย ดังนั้นนะครับนอกจากความเย็นแล้ว มันจะมีเรื่องของความสวยด้วยหน้าตาจะดูดีทีเดียวนะครับ ไฟเปล่งประกายสวยงามมีให้เลือกกัน 2 สีก็คือสีขาวและสีดำนั่นเองนะครับ นอกเหนือจากนี้ยังมีจุดเด่นในเรื่องของตัวพัดลมที่เป็นพัดลมขนาด 140 มิลลิเมตร มาพร้อมกับ heat pipe นะครับ 4 ท่อแบบ 6 มิล เป็น Direct Heat Pipe สัมผัสกับ CPU โดยตรงเลย เดี๋ยวเรามาแกะกล่องดูกันนะครับ แต่ก่อนอื่นเนี่ยพาไปดูในฝั่งของหน้าตาของเจ้านี่กันก่อนนะครับเนี่ยฮะหน้าตาของเขาก็จะมีตัว cooling อยู่ด้วยกัน 2 สีอย่างที่ผมแจ้งไป ด้านหน้าจะเป็นพัดลม ARGB Addressable RGB ข้างบนนะฮะจะเป็นผู้นำเข้าอย่าง Ultratech ก็ต้องขอบคุณด้วยที่เอื้อเฟื้อ heatsink ตัวนี้มา ด้านล่างจะเป็นมาตรฐานการเชื่อมต่อนะครับในเรื่องของตัวไฟ RGB ที่รองรับจากค่ายเมนบอร์ดค่ายต่างๆ นั่นเองอยู่ตรงนี้เลยนะครับ มีในฝั่งของเทคโนโลยีและฟีเจอร์ระบุเอาไว้ด้านนี้นะครับด้านข้างกล่องก็จะมีสเปคนะครับโดยสังเขประบุเอาไว้นั่นเองนะซึ่งตัวพัดลมนะครับของตัว ENERMAX ตัวนี้ก็จะมาพร้อมพัดลม 140 มิลลิเมตรนะครับรอบของเขาอยู่ที่ 300 ถึง 1,200 รอบ สามารถปรับแบบอัตโนมัติได้นะครับ อ่ะแกะเลยดีกว่า อีกจุดหนึ่งนะครับที่โดดเด่นมากๆก็คือในเรื่องของการรองรับนะครับในฝั่ง CPU นะ นอกจาก Intel นะครับที่เป็นซ็อกเก็ตเดิมๆ อย่าง 1151 V2 1200 นะครับเขายังรองรับซ็อกเก็ตใหม่อย่าง LGA 1700 นะฮะหมายความว่าคุณเอาไปใส่กับ CPU Gen 12 ได้ โดยที่ไม่ต้องไปขอขาเพิ่มอะไรเลยนะครับ ใช้ได้เลย แล้วที่สำคัญต้องบอกว่าอุ๊ยสวยอะ สีที่เขาให้ผมมาเนี่ยเป็นสีขาวซะด้วย โดดเด่นแน่นอนนะครับ กรณีที่เอาไปใช้กับ system ขาวดำนะครับ หรือเป็นธีมสีน้ำเงินดำอะไรแบบนี้นะครับ แกะกล่องออกมาเข้าถึงตัว cooling เลยนะครับ นี่ก็จะเป็นตัว cooling นะครับ มาในโทนสีขาวจั๊วะ แบบนี้ แล้วก็ด้านนี้จะเป็นตัวพัดลมนะครับ ARGB มีในฝั่งของ ตัวนี้มาด้วยนะครับ เป็นตัวชุดยึดอุปกรณ์ นี่ เดี๋ยวเรามาไล่เรียงดูทีละอย่างกันก่อนก็แล้วกันนะครับ นอกเหนือจากนี้แล้วนะครับ ภายในกล่องก็จะมีเป็นคู่มือการติดตั้งนะครับ คู่มือตัวนี้สำคัญมากๆนะครับ ใครที่ทำไม่เป็นนะทำตาม step เขาได้เลย เขาจะมี pattern บอกเอาไว้นะครับ วิธีการติดตั้งเป็นคัมภีร์เลยแหละนะครับสำหรับตัว cooling ตัวนี้นะฮะ เดี๋ยวเรามาลองดูกัน ว่าเวลาติดตั้งใช้งานแล้วเนี่ยหน้าตามันจะออกเป็นยังไง แต่อย่าเพิ่งรีบนะครับ เดี๋ยวเรามาไล่เรียงดูอุปกรณ์ก่อนก็แล้วกันนะครับ ตัวนี้จะเป็นตัวขายึดนะครับ พัดลมเป็นลวดมานะครับ มีมาให้ 4 ตัวนะครับ ก็ตีเป็น 2 คู่เนาะยึดหน้าหลังได้ไม่มีสำรองมาให้ซึ่งปกตินะครับ อันนี้ปกติอยู่แล้วเขาให้มาพอดีนะครับ ถัดมานะครับก็จะเป็นอุปกรณ์ยึดนะครับ ยึดกับเมนบอร์ดนะครับ โอ้ เยอะมาก เยอะมากแม่ เยอะมากแม่ มีอุปกรณ์ยึดมานะครับ ซึ่ง สิ่งที่ผมสังเกตเห็นได้อย่างชัดเลย โลหะครับ เป็นเหล็กนะฮะ เป็นโลหะนะครับโอ้โหขายึดของเขา ถือว่าดีงามนะครับ นี่อันนี้ขายึด Intel น่าจะเป็นอันนี้น่าเป็น AMD นะครับ แล้วก็จะมีตัวยึดอะไรต่างๆมาแบบนี้นี่ไว้บริเวณด้านบนของเมนบอร์ดนะครับ คู่นี้ นี่แบบนี้ จะมีสกรูน็อตมานะครับ แบบนี้และซิลิโคนนะครับ ซึ่งไม่พอหรอก ถ้าใครที่มองว่าใช้แป๊บเดียวหมดคุณก็ไปสั่ง Arctic นะครับ ตัว MX5 MX4 ได้นะครับ ซึ่งก็จะเป็นตัวสารนำความร้อนนะครับ แล้วก็มีพวกสกรูน็อต ประปรายนะครับ ให้มาพอดีกับตัวอุปกรณ์เลยตรงนี้นะครับ ตัวยึดเนี่ยก็อาจจะยากนิดนึงแต่อย่างที่ผมบอกว่าคุณไปดูคู่มือได้นะครับ คู่มือจะบอกทุกอย่าง ส่วนตัว cooling ครับ หน้าตาแบบนี้ สีสันสวยงาม คมไหม ไม่คมเท่าไหร่ เก็บงานมาใช้ได้นะครับ เก็บงานมาค่อนข้างที่จะโอเคไม่บาดนิ้ว ผมลูบอยู่แบบนี้นะก็ยังใช้ได้อยู่นะ heat pipe ครับ4ท่อนะครับแบบนี้นะครับแล้วก็จะเอนไปทางด้านหลังนะครับหมายความว่าเวลาคุณติดตั้งเนี่ย ด้านที่เอนหลบตรงนี้นะครับจะเป็นด้านของ DRAM นะครับแบบนี้ดีกว่าจะได้เข้าใจกันง่ายๆด้านนี้จะหลบเรื่องของ DRAM ตัว RAM จะอยู่ตรงนี้ นะครับ RAM อยู่ตรงนี้พัดลมอยู่ตรงนี้ประกบแบบนี้ ป๊าบเข้าไปหลบแรมนะครับทำให้ไม่ติดนะครับบางตัวนะครับ heatsink ไม่ได้ทำหลบแบบนี้มาก็เกิดการติดตัวแรมยิ่งแรมสูงยิ่งอาจจะมีปัญหาได้อันนี้ก็ต้องระมัดระวังกันนะครับในฝั่งของตัว heatsink เองก็จะไม่มีเรื่องของไฟอะไรมานะครับเป็นข้างบนเป็นกรอบพลาสติกนะครับเขียนว่า ENERMAX มาแบบนี้นะครับแล้วก็การยึดติดนะครับก็จะเป็นตัวสกรูขันตรงนี้ได้นะครับ heat pipe ก็อย่างที่แจ้งไปเป็น4ท่อนะครับและเป็นในลักษณะ Direct Heat Pipe นะครับหน้าสัมผัสจะ เรียบไปแบบนี้นะครับ จะเรียบไปแบบนี้นี่เป็น heat pipe ทั้งหมด4ท่อเป็นทองแดงนะครับมีการ ขัดมาเรียบร้อยนะครับเรียบเนียนแน่นอนนะครับในส่วนนี้เนาะอ่ะ เราเห็นกันในส่วนของตัว heatsink ไปแล้วเรามาดูนี่กันอีกนิดหนึ่ง นี่คือตัวพัดลมที่เขาให้มานะครับเป็นพัดลมนะฮะ AFS 40 ARGB ของ ENERMAX เขานะครับเป็นพัดลมไซส์140มิลลิเมตรหรือ14เซนติเมตรนะครับขนาดถือว่าแน่นอนครับเป็นขนาดที่ใหญ่กว่าไซส์ปกติเพราะว่าส่วนใหญ่ที่นิยมใช้กันจะเป็น120มิลหรือ12เซนตัวนี้ไซส์ใหญ่สิ่งที่เกิดขึ้นกับพัดลมไซส์ใหญ่คือ1นะครับเสียงรบกวนต่ำกว่านะครับรอบน้อยกว่าได้เรื่องของ Air Flow นะครับได้เรื่องของความเงียบความเย็นด้วยนะครับใบพัดลมเป็นลักษณะสีขาวขุ่นนะฮะ สีขาวขุ่นกันเลยทีเดียวไฟ ARGB ตัวกรอบด้านข้างเป็นพลาสติกสีขาวนะครับแล้วก็ด้านหลังนะครับจะมีรุ่นระบุเอาไว้หัวเชื่อมต่อนะครับเป็นหัว ARGB แบบนี้พร้อมกับตัวหัวเชื่อมต่อ สำหรับไฟเลี้ยงนะครับเป็น4 pin นะครับกับ RGB 3 pin นั่นเองอ่ะเดี๋ยวเราลองประกอบดูกันครับว่าตอนประกอบเสร็จแล้วหน้าตาจะออกมาเป็นอย่างไรตามไปดูกันต่อได้เลยครับ ประกอบเสร็จแล้วสำหรับเจ้า ENERMAX นะครับในตัว ETS-F40-FS นะครับ หน้าตาของเขาเฮ้ยได้อยู่นะ ขาวเข้ากับเมนบอร์ดเลยที่เป็นตัว Steel Legend นะครับ ADBIG ใส่คู่กันเลยตั้งใจให้มันออกมาดูเฟี้ยวแบบนี้นะครับ ในเรื่องของพัดลมนะครับ ตอนนี้ไม่ได้ปรับแต่งอะไรมันมากนักนะครับ ก็จะเป็นสีที่วิ่งตามเมนบอร์ดนะครับ เมนบอร์ดตัวนี้ก็จะเป็นตัว ASRock Polychrome เนาะก็จะ sync กันได้สำหรับตัวไฟนะครับ ในเรื่องของหน้าตาถือว่าดี แต่ ในเรื่องของ space ล่ะเป็นอย่างไรบ้าง เดี๋ยวให้ดูกันตรงนี้นะครับ นี่คือช่องว่างนะครับ ระหว่างตัวพัดลมกับตัว DRAM จะสังเกตเห็นว่าตัว Heatsink นะครับเอ็นออกไปข้างหลังนะตัว Heat Pipe นะถูกดัดเอ็นออกไปข้างหลัง จะเห็นว่ามีช่องว่างระหว่างตัว Heatsink นะครับกับตัว DRAM นะพอสมควรทีเดียว ดังนั้นใส่แรม 4 แถวได้สบายๆ รวมถึงถ้าเป็นสาย ITX นะครับ จากมุมมองที่ ADBIG มองตรงนี้คิดว่าไม่ติดนะครับ กรณีคนที่ใช้เครื่องเล็กนะ อันนี้บอกได้เลยว่าเคสเล็กเคสใหญ่ใส่ได้นะครับ แต่ต้องอย่าลืมดูขนาดของตัวความสูงด้วยนะครับว่าเท่าไหร่กันนะครับสำหรับตัวเจ้า Heatsink ตัวนี้นะครับ ความสูงของเขานะครับจะอยู่ที่ 158มิลลิเมตรไม่สูงจนเกินไปนะผมว่ากำลังดีนะ 158 ไม่ถึง 160 แล้วก็แน่นอนครับที่ใหญ่ที่สุดในท้องตลาดก็ประมาณ 165 ถึง 170มิลลิเมตรกันนะครับ ตัวนี้ผมว่าใส่เคสที่เป็นไมโครได้หรือ ITX ในบางตัวได้อยู่นะฮะ ก็ภาพรวมสวยดีทีเดียวนะครับ แต่สิ่งหนึ่งที่จะวัดผลได้เลย เดี๋ยวจะปิดท้ายกันด้วยผลทดสอบสุดท้ายแล้วมันน่าซื้อหรือไม่น่าซื้อให้เพื่อนๆตัดสินใจกันจากผล test หลังจากนี้ วันนี้ ADBIG ขอตัวลาไปก่อน แล้วเจอกันได้ใหม่ในวิดีโอหน้า ขอบคุณ ENERMAX ขอบคุณ Ultratech ที่เอื้อเฟื้อตัว Cooling ตัวนี้มาให้ด้วยนะครับ ในรีวิวหน้าอยากรับชมอะไรพิมพ์ไว้เลยใต้คอมเมนต์ ADBIG ขอตัวลาไปก่อนแล้วครับ สวัสดีครับ